เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งมาก เรื่องที่ทุกคนหนีไม่พ้น นั่นคือกรรม และทางออกเดียวของมันคือการเดินอยู่ในมรรคแห่งความดี แม้กรรมเก่าจะหนักเพียงใด ถ้าใจของเรายังไม่ละความชั่ว ไม่เริ่มต้นสร้างกรรมดี ก็ไม่มีวันเบาได้เลย แต่ในทางกลับกัน หากใจเริ่มเข้าใจ เริ่มยอมรับความจริงของเหตุและผล แล้วหันกลับมาทำดีอย่างมั่นคง กรรมหนักนั้นก็จะค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นเบา เหมือนน้ำที่ขุ่นมัว ค่อยๆ ใสขึ้นเมื่อเราหยุดกวนมัน หลายคนทุกข์เพราะถูกทำร้าย ถูกนินทา ถูกทรยศ แล้วใจเราก็ถามซ้ำๆว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกับเรา แต่ในความจริงไม่มีใครทำร้ายเราได้ ถ้าไม่มีเหตุแห่งกรรมเก่าที่เราสร้างไว้ สิ่งที่เขาทำคือการมาช่วยให้เราชดใช้ และตื่นรู้ว่าทุกสิ่งที่เราได้รับวันนี้ ล้วนเป็นผลของสิ่งที่เราเคยให้ผู้อื่น จงอย่าตอบกลับด้วยความโกรธ เพราะเมื่อเราโกรธ เรากำลังต่อกรรมเพิ่ม เหมือนเติมเชื้อให้ไฟไหม้ใจเราแรงขึ้น แต่ถ้าเรานิ่งเราจะเห็นว่าไฟนั้นค่อยๆดับลงด้วยสติ เมื่อเขาทำให้เราทุกข์ อย่าเพิ่งรีบคิดว่าเขาเป็นคนผิด เพราะแท้จริงแล้ว เขาอาจเป็นเพียงผู้ส่งกรรม ที่กรรมเก่าของเรานำมาให้พบ เพื่อให้เราเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง บางครั้งกรรมไม่ได้มาลงโทษ แต่กรรมมาสอนให้เราเติบโต ให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง ความสูญเสีย และความปล่อยวาง ในขณะที่เขาอาจยังหัวเราะยังไม่รู้สึกทุกข์อะไรเลยในตอนนี้ แต่กฎแห่งกรรมไม่เคยลืมใคร เมื่อเหตุพร้อมผลก็จะเกิด ไม่มีใครหนีได้ แม้แต่ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นด้วยใจที่โหดร้าย ก็ต้องเจอผลของการกระทำนั้น ไม่ช้าก็เร็ว บางคนทำผิดเพราะไม่รู้ บางคนทำร้ายเพราะถูกความโกรธครอบงำ ถ้าเราเข้าใจจิตของเขา เราจะไม่เกลียด แต่จะเกิดความเมตตา เพราะเรารู้ว่าเขาก็กำลังสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้กับตัวเองอยู่เช่นกัน นี่แหละคือเมตตาที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่เมตตาจากความสงสาร แต่เป็นเมตตาจากความเข้าใจตามความจริง เมื่อใจเราเริ่มเห็นตามเหตุผลแห่งธรรม เราจะหยุดโกรธได้ง่ายขึ้น จะไม่ตอบโต้ด้วยคำหยาบ จะไม่คิดทำร้ายใคร เพราะเรารู้ว่าทุกการกระทำคือการสร้างเหตุใหม่ และผลแห่งเหตุนั้นจะกลับมาหาเราแน่นอน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อย่าทำบาปแม้เพียงเล็กน้อย จงทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะบาปแม้เล็กน้อย หากทำบ่อยๆ ก็สะสมเป็นกรรมหนัก ส่วนกุศลแม้เล็กน้อย หากทำต่อเนื่อง ก็ชำระใจให้ผ่องใส ทุกครั้งที่เราให้อภัย ใจเรากำลังปลดโซ่แห่งกรรม ทุกครั้งที่เรานิ่งเมื่อถูกด่า ใจเรากำลังหลุดจากวงจรแห่งเวร ทุกครั้งที่เราเลือกความดีแทนความชั่ว ใจเรากำลังเดินเข้าใกล้ความหลุดพ้น และทุกครั้งที่เรามีสติ ใจเรากำลังส่องแสงแห่งธรรมในความมืดของอวิชชา สิ่งเหล่านี้แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เป็นการปฏิบัติจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอเข้าป่า ไม่ต้องรอไปวัด แค่รู้เท่าทันใจในแต่ละขณะ ก็การเดินอยู่บนทางสายกลางแล้ว เมื่อใจเราฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะเริ่มเห็นว่าไม่มีใครในโลกนี้ทำร้ายเราได้จริง ๆ นอกจากใจของเราเองที่ยังหลง ยังยึด ยังโกรธ และยังไม่ยอมวาง ถ้าใจเรายังผูกโกรธไว้กับเขา เราก็จะทุกข์อยู่ตรงนั้นตลอดไป แต่ถ้าใจเราให้อภัย ปล่อยเขาไป และปล่อยตัวเราเองด้วย ความสงบจะเกิดขึ้นทันที เหมือนแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหมอกหนา ความทุกข์ทั้งหลายจะจางหายไป เหลือเพียงใจที่เบา สะอาด และเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งกรรม นี่คือหนทางของผู้รู้ หนทางของผู้ที่ไม่หนีกรรม แต่เรียนรู้ที่จะอยู่เหนือกรรม ด้วยสติ ด้วยศีล ด้วยสมาธิ และด้วยปัญญา จนวันหนึ่ง ใจจะสงบอย่างแท้จริง และรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อพาเราตื่นรู้ว่าแท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ใครทำอะไรกับเรา แต่อยู่ที่ใจเราหยุดสร้างกรรมใหม่ และหันกลับมาอยู่กับความดี ความสงบ และทางสายกลางแห่งพระพุทธองค์ เมื่อเราเริ่มหันกลับมาดูใจตัวเองอย่างแท้จริง เราจะเห็นว่าความทุกข์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ได้มาจากคนอื่นเท่านั้น แต่มาจากความยึดมั่นถือมั่นของใจเราเอง เรายึดในสิ่งที่อยากได้ ยึดในคนที่อยากให้รัก ยึดในคำพูดที่อยากได้ยิน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ใจก็เริ่มดิ้น เริ่มร้อน เริ่มสร้างทุกข์ให้ตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เพราะพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดเกิดจากความยึดมั่น สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ คำนี้คือหัวใจแห่งธรรมที่แท้จริง เพราะตราบใดที่เรายังยึด เรายังเป็นทาสของกรรม ยึดในอดีตก็ทุกข์กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ยึดในอนาคตก็ทุกข์กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยึดในความรักก็กลัวการสูญเสีย ยึดในความเกลียดก็ผูกใจไว้กับไฟแห่งโทสะ ยิ่งยึดมากใจก็ยิ่งหนัก แต่เมื่อใดที่เราเริ่มวาง ใจก็เริ่มเบา ความสงบก็เริ่มปรากฏ เหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า แล้ววันหนึ่งได้วางลง ความโล่งเบาที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีสิ่งใดเทียบได้ การวางไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต แต่คือการเข้าใจตามความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีใครคงอยู่ตลอดไป ทั้งสุขและทุกข์ล้วนเกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนคลื่นที่ซัดขึ้นแล้วก็หายไป เหมือนลมที่พัดมาแล้วก็สงบ การเห็นความไม่เที่ยงนี้แหละ คือปัญญาที่พระพุทธองค์ทรงให้เราเจริญในใจ เพราะเมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง ใจก็จะเริ่มไม่หลง จะไม่ดิ้นรน จะไม่ไขว่คว้าในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่ยังไม่เข้าใจธรรมจะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่คนที่เข้าใจแล้วจะตอบว่า เพราะฉันเคยทำไว้ นี่คือความต่างระหว่างผู้รู้กับผู้หลง ผู้รู้จะกลับมาดูใจ แล้วใช้โอกาสนั้น ฝึกสติ ฝึกอดทน ฝึกปล่อย ทุกครั้งที่มีทุกข์เขาจะใช้ทุกข์นั้นเป็นบทเรียน ทุกครั้งที่ถูกทำร้าย เขาจะใช้โอกาสนั้นฝึกให้อภัย เพราะรู้ว่าการนิ่งคือการชนะอย่างสงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับด้วยความไม่ผูกเวร เมื่อเรายังโกรธ เรายังผูกใจไว้กับกรรม แต่เมื่อเรานิ่ง ปล่อยและให้อภัย ใจเราก็หลุดจากวงจรนั้น เหมือนคนที่ปล่อยเชือกซึ่งเคยมัดตัวเองไว้ เมื่อไม่มัดอีกต่อไปก็อิสระ ไม่ต้องวนกลับมาเจอเหตุซ้ำๆอีก เพราะทุกครั้งที่เรายังตอบโต้ เรายังสร้างเหตุใหม่แห่งเวรกรรม แต่ทุกครั้งที่เรานิ่งและให้อภัย ทุกสิ่งในชีวิตจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทเรียน ถ้าเรามองด้วยใจที่มีธรรม ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนมีคุณค่า เพราะมันคือเครื่องฝึกใจ ให้เราเห็นความจริงของโลก ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่น และไม่มีใครที่เราควรเกลียดหรือโกรธ เมื่อเรามองโลกด้วยใจที่เข้าใจธรรม เราจะเริ่มเห็นความงามของชีวิตในทุกขณะ แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เราก็จะเห็นบทเรียนที่แฝงอยู่ในความเหนื่อยนั้น แม้ในวันที่ถูกทำร้าย เราก็จะเห็นโอกาสในการฝึกให้อภัย และแม้ในวันที่ต้องสูญเสีย เราก็จะเห็นค่าของการได้รัก การได้รู้จัก และการได้วางใจอย่างสงบในสิ่งที่ต้องจากไป เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ จงรู้ไว้เถิดว่า ทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่ ไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ล้วนมีรากจากเหตุแห่งกรรมที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ไม่ว่าชาติใดก็ตาม กรรมเก่าที่เราทำไว้จะตามมาส่งผล เหมือนเงาที่ไม่เคยจากตัว แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กรรมเก่าต่อให้หนักเพียงใด ก็สามารถเบาได้ ถ้าใจเราไม่ซ้ำเติมมันด้วยอกุศลกรรมใหม่ ถ้าใจเราหันมาประพฤติธรรม เดินอยู่ในมรรคแห่งความดี ความมืดของกรรมเก่าก็จะค่อยๆจางหาย เหมือนเมฆที่คล้อยตามลม ไม่สามารถบดบังแสงแห่งปัญญาได้ตลอดไป เมื่อเราถูกเขาทำร้าย ถูกนินทา ถูกใส่ร้าย ใจย่อมปั่นป่วน เพราะเรายังยึดถือว่าเขาทำให้เราเป็นทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่น หากเกิดจากใจเราที่ไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าเรารู้จักมองด้วยปัญญา จะเห็นว่าเขาเพียงเป็นผู้ส่งผลกรรมที่เราต้องรับ เมื่อผลกรรมหมด เขาก็หมดอำนาจที่จะให้เราทุกข์ได้อีกต่อไป เหมือนเปลวไฟที่มอดไปเองเมื่อเชื้อหมด ไม่มีใครอยู่เหนือกรรม ไม่มีใครหนีกรรมพ้น แม้คนที่เคยทำร้ายเรา วันหนึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้รสของความทุกข์นั้นเอง จงอย่าปรารถนาให้กรรมจัดการเขาเร็ว เพราะกรรมมีจังหวะของมัน บางคนผลกรรมตามทันในชาตินี้ บางคนต้องรอในชาติหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งเหตุและผลได้เลย พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม หมายความว่าเราจะเป็นสุขหรือทุกข์ จะสูงหรือต่ำ จะรุ่งหรือดับ ก็ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ดังนั้นอย่าเอาชีวิตเราไปผูกไว้กับการรอให้กรรมลงโทษคนอื่น แต่จงหันกลับมาใช้เวลานี้ สร้างกรรมดีใหม่ชำระใจให้สะอาด เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น คือผลของการกระทำที่เราเคยสร้างไว้ ใจเราจะเริ่มวางเบา ไม่โทษใคร ไม่อาฆาตใคร เพราะรู้ว่าทุกนี้เป็นเพียงผลของการเรียนรู้ เพื่อให้เราตื่นจากความหลง เมื่อเราไม่สร้างกรรมชั่วใหม่ซ้ำ ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ส่งต่อความเจ็บ ใจเราก็เริ่มเดินออกจากวัฏฏะแห่งการชดใช้ เหมือนคนที่ค่อยๆเดินออกจากบ้านไฟไหม้ ยิ่งใจนิ่ง ไฟแห่งทุกข์ยิ่งดับ ยิ่งใจเมตตากรรมเก่าก็ยิ่งอ่อนกำลังลง การเดินอยู่ในมรรคแห่งความดีไม่ใช่เพียงการสวดมนต์หรือทำบุญภายนอก แต่คือการรู้เท่าทันใจตัวเองในทุกขณะ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ แล้วปล่อยมันไป ไม่เพิ่มเชื้อด้วยความร้าย นั่นแหละคือมรรค นั่นแหละคือการดับกรรมเก่าอย่างแท้จริง ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หมายถึงใจที่ตั้งมั่นอยู่ในสติ ไม่หวั่นไหวต่อกรรม ไม่ตอบสนองด้วยอวิชชา ใจนั้นย่อมมีแต่ความสงบ และนั่นคือรางวัลอันยิ่งใหญ่กว่าการเห็นใครต้องรับกรรม เพราะเมื่อใจสงบเราจะเห็นชัดว่ากรรมเก่าที่เคยหนัก มันก็แค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามา สอนเราให้เข้าใจชีวิต ให้เข้าใจทุกข์ เพื่อให้เราไม่สร้างมันอีกต่อไป เมื่อเข้าใจดังนี้ ใจจะเบา ชีวิตจะสว่าง และเราจะรู้ว่าการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของกรรม ไม่ใช่เพราะเขาคู่ควรได้รับการอภัย แต่เพราะเราเองคู่ควรกับความสงบ เมื่อเราเข้าใจหลักกรรมอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่าไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง แม้กรรมเก่าจะหนักเพียงใด แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่หากใจเราเริ่มหันกลับมาสู่ทางแห่งความดี เดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดฝึกใจให้อยู่กับสติ มีสัมมาทิฏฐิ มีเมตตา มีศีล และมีปัญญา กรรมเก่าที่เคยร้อยรัดก็จะค่อยๆคคลาย เหมือนโซ่ที่เริ่มผุพังจากการไม่ใช้งาน เพราะเมื่อเราไม่สร้างกรรมใหม่ซ้ำเติม ผลกรรมเก่าก็ย่อมอ่อนกำลังไปเอง จงเชื่อเถิดว่า ไม่มีใครต้องจมอยู่ในทุกข์ตลอดไป ไม่มีใครถูกตัดสินโดยกรรมเก่าตลอดกาล พระพุทธองค์ทรงสอนว่า อากาลิโกธัมโม ธรรมะเป็นสิ่งที่เห็นผลได้ในปัจจุบัน เมื่อใจเรากลับมาดี เมื่อจิตเราเปลี่ยน ชีวิตก็ย่อมเปลี่ยน เพราะเหตุแห่งทุกข์ดับ ผลแห่งทุกข์ก็ย่อมดับ เมื่อเราเริ่มทำดี คิดดี พูดดี ใจดี โลกทั้งใบก็เริ่มสว่าง ไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป แต่เพราะใจเราเปลี่ยนไป ใจที่เคยเต็มด้วยโกรธ กลับกลายเป็นใจที่มีเมตตา ใจที่เคยจมในอดีต กลับกลายเป็นใจที่วางเบาในปัจจุบัน เมื่อเราฝึกวาง ฝึกเห็นความจริง ฝึกเข้าใจตามเหตุปัจจัย ใจเราจะค่อยๆเบา เบาจนรู้ว่า ความสุขไม่ต้องรอใครมาให้ แต่เกิดขึ้นได้จากใจที่ไม่ผูกเวร ไม่ยึดมั่น ไม่โกรธแค้น เมื่อใจดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับ กรรมเก่าจะไม่อาจทำร้ายเราได้อีก เพราะใจเราไม่เปิดประตูให้มันเข้ามา ขอให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่า กรรมไม่อาจลบได้ด้วยการร้องไห้หรือโทษใคร แต่ลบได้ด้วยการทำดี ด้วยใจที่บริสุทธิ์ และด้วยการฝึกตนอย่างต่อเนื่อง หากเรายังไม่หยุดทำดี วันหนึ่งกรรมหนักก็จะเบา ทุกข์ใหญ่ก็จะกลายเป็นครู และเราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาล้วนพาเรามาถึงความเข้าใจในธรรมอันลึกซึ้งนี้ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาฟังคลิปนี้ด้วยใจสงบ ขออนุโมทนาในความเพียรของทุกท่าน ที่ยังไม่ละการแสวงหาธรรม ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับปัจจุบัน มีเมตตาในใจ และใช้กรรมเก่าเป็นทางให้เติบโต ไม่ใช่เป็นโซ่ที่รัดเราไว้ ขอให้ทุกท่านจงรู้ไว้เถิดว่า กรรมเก่าหนักแค่ไหนก็เบาได้ หากใจเราเดินอยู่ในมรรคแห่งความดี ใจที่เห็นธรรมคือใจที่พ้นทุกข์ และนั่นคือที่สุดแห่งความสงบ บางคนทำผิดเพราะไม่รู้ บางคนทำร้ายเพราะถูกความโกรธครอบงำ ถ้าเราเข้าใจจิตของเขา เราจะไม่เกลียด แต่จะเกิดความเมตตา เพราะเรารู้ว่าเขาก็กำลังสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้กับตัวเองอยู่เช่นกัน นี่แหละคือเมตตาที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่เมตตาจากความสงสาร แต่เป็นเมตตาจากความเข้าใจตามความจริง เมื่อใจเราเริ่มเห็นตามเหตุผลแห่งธรรม เราจะหยุดโกรธได้ง่ายขึ้น จะไม่ตอบโต้ด้วยคำหยาบ จะไม่คิดทำร้ายใคร เพราะเรารู้ว่าทุกการกระทำคือการสร้างเหตุใหม่ และผลแห่งเหตุนั้นจะกลับมาหาเราแน่นอน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อย่าทำบาปแม้เพียงเล็กน้อย จงทำกุศลให้ถึงพร้อม เพราะบาปแม้เล็กน้อย หากทำบ่อยๆ ก็สะสมเป็นกรรมหนัก ส่วนกุศลแม้เล็กน้อย หากทำต่อเนื่อง ก็ชำระใจให้ผ่องใส ทุกครั้งที่เราให้อภัย ใจเรากำลังปลดโซ่แห่งกรรม ทุกครั้งที่เรานิ่งเมื่อถูกด่า ใจเรากำลังหลุดจากวงจรแห่งเวร ทุกครั้งที่เราเลือกความดีแทนความชั่ว ใจเรากำลังเดินเข้าใกล้ความหลุดพ้น และทุกครั้งที่เรามีสติ ใจเรากำลังส่องแสงแห่งธรรมในความมืดของอวิชชา สิ่งเหล่านี้แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เป็นการปฏิบัติจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอเข้าป่า ไม่ต้องรอไปวัด แค่รู้เท่าทันใจในแต่ละขณะ ก็การเดินอยู่บนทางสายกลางแล้ว เมื่อใจเราฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะเริ่มเห็นว่าไม่มีใครในโลกนี้ทำร้ายเราได้จริงๆ นอกจากใจของเราเองที่ยังหลง ยังยึด ยังโกรธ และยังไม่ยอมวาง ถ้าใจเรายังผูกโกรธไว้กับเขา เราก็จะทุกข์อยู่ตรงนั้นตลอดไป แต่ถ้าใจเราให้อภัย ปล่อยเขาไป และปล่อยตัวเราเองด้วย ความสงบจะเกิดขึ้นทันที เหมือนแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหมอกหนา ความทุกข์ทั้งหลายจะจางหายไป เหลือเพียงใจที่เบา สะอาด และเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งกรรม นี่คือหนทางของผู้รู้ หนทางของผู้ที่ไม่หนีกรรม แต่เรียนรู้ที่จะอยู่เหนือกรรม ด้วยสติ ด้วยศีล ด้วยสมาธิ และด้วยปัญญา จนวันหนึ่งใจจะสงบอย่างแท้จริง และรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อพาเราตื่นรู้ว่าแท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ใครทำอะไรกับเรา แต่อยู่ที่ใจเราหยุดสร้างกรรมใหม่ และหันกลับมาอยู่กับความดี ความสงบ และทางสายกลางแห่งพระพุทธองค์
เมื่อเราเริ่มหันกลับมาดูใจตัวเองอย่างแท้จริง เราจะเห็นว่าความทุกข์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ได้มาจากคนอื่นเท่านั้น แต่มาจากความยึดมั่นถือมั่นของใจเราเอง เรายึดในสิ่งที่อยากได้ ยึดในคนที่อยากให้รัก ยึดในคำพูดที่อยากได้ยิน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ใจก็เริ่มดิ้น เริ่มร้อน เริ่มสร้างทุกข์ให้ตัวเองอย่างไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดเกิดจากความยึดมั่น สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ คำนี้คือหัวใจแห่งธรรมที่แท้จริง เพราะตราบใดที่เรายังยึด เรายังเป็นทาสของกรรม ยึดในอดีตก็ทุกข์กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ยึดในอนาคตก็ทุกข์กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยึดในความรักก็กลัวการสูญเสีย ยึดในความเกลียดก็ผูกใจไว้กับไฟแห่งโทสะ ยิ่งยึดมาก ใจก็ยิ่งหนัก แต่เมื่อใดที่เราเริ่มวาง ใจก็เริ่มเบา ความสงบก็เริ่มปรากฏ เหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า แล้ววันหนึ่งได้วางลง ความโล่งเบาที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีสิ่งใดเทียบได้ การวางไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต แต่คือการเข้าใจตามความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรจีรัง ไม่มีใครคงอยู่ตลอดไป ทั้งสุขและทุกข์ล้วนเกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนคลื่นที่ซัดขึ้นแล้วก็หายไป เหมือนลมที่พัดมาแล้วก็สงบ การเห็นความไม่เที่ยงนี้แหละ คือปัญญาที่พระพุทธองค์ทรงให้เราเจริญในใจ เพราะเมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง ใจก็จะเริ่มไม่หลง จะไม่ดิ้นรน จะไม่ไขว่คว้าในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่ยังไม่เข้าใจธรรมจะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่คนที่เข้าใจแล้วจะตอบว่า เพราะฉันเคยทำไว้อันนิ่งคือการชนะอย่างสงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับด้วยความไม่ผูกเวร เมื่อเรายังโกรธ เรายังผูกใจไว้กับกรรม แต่เมื่อเรานิ่ง ปล่อยและให้อภัย ใจเราก็หลุดจากวงจรนั้น เหมือนคนที่ปล่อยเชือกซึ่งเคยมัดตัวเองไว้ เมื่อไม่มัดอีกต่อไป ใจก็อิสระไม่ต้องวนกลับมาเจอเหตุซ้ำๆอีก เพราะทุกครั้งที่เรายังตอบโต้ เรายังสร้างเหตุใหม่แห่งเวรกรรม แต่ทุกครั้งที่เรานิ่งและให้อภัย เรากำลังดับเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญา
สวัสดีค่ะ สายด่วนบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
พอดีผมเห็นโฆษณาสินเชื่อครับ แต่ผมไม่ทราบว่า
ทุกสิ่งในชีวิตจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทเรียน ถ้าเรามองด้วยใจที่มีธรรม ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนมีคุณค่า เพราะมันคือเครื่องฝึกใจ ให้เราเห็นความจริงของโลก ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่น และไม่มีใครที่เราควรเกลียดหรือโกรธ เมื่อเรามองโลกด้วยใจที่เข้าใจธรรม เราจะเริ่มเห็นความงามของชีวิตในทุกขณะ แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เราก็จะเห็นบทเรียนที่แฝงอยู่ในความเหนื่อยนั้น แม้ในวันที่ถูกทำร้าย เราก็จะเห็นโอกาสในการฝึกให้อภัย และแม้ในวันที่ต้องสูญเสีย เราก็จะเห็นค่าของการได้รัก การได้รู้จัก และการได้วางใจอย่างสงบในสิ่งที่ต้องจากไป
เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ จงรู้ไว้เถิดว่า ทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่ไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ล้วนมีรากจากเหตุแห่งกรรมที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ไม่ว่าชาติใดก็ตาม กรรมเก่าที่เราทำไว้จะตามมาส่งผล เหมือนเงาที่ไม่เคยจากตัว แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กรรมเก่าต่อให้หนักเพียงใด ก็สามารถเบาได้ ถ้าใจเราไม่ซ้ำเติมมันด้วยอกุศลกรรมใหม่ ถ้าใจเราหันมาประพฤติธรรม เดินอยู่ในมรรคแห่งความดี ความมืดของกรรมเก่าก็จะค่อยๆจางหาย เหมือนเมฆที่คล้อยตามลม ไม่สามารถบดบังแสงแห่งปัญญาได้ตลอดไป เมื่อเราถูกเขาทำร้าย ถูกนินทา ถูกใส่ร้าย ใจย่อมปั่นป่วน เพราะเรายังยึดถือว่าเขาทำให้เราเป็นทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่น หากเกิดจากใจเราที่ไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าเรารู้จักมองด้วยปัญญา จะเห็นว่าเขาเพียงเป็นผู้ส่งผลกรรมที่เราต้องรับ เมื่อผลกรรมหมด เขาก็หมดอำนาจที่จะให้เราทุกข์ได้อีกต่อไป เหมือนเปลวไฟที่มอดไปเองเมื่อเชื้อหมด ไม่มีใครอยู่เหนือกรรม ไม่มีใครหนีกรรมพ้น แม้คนที่เคยทำร้ายเรา วันหนึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้รสของความทุกข์นั้นเอง จงอย่าปรารถนาให้กรรมจัดการเขาเร็ว เพราะกรรมมีจังหวะของมัน บางคนผลกรรมตามทันในชาตินี้ บางคนต้องรอในชาติหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งเหตุและผลได้เลย พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม หมายความว่าเราจะเป็นสุขหรือทุกข์ จะสูงหรือต่ำ จะรุ่งหรือดับ ก็ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ดังนั้นอย่าเอาชีวิตเราไปผูกไว้กับการรอให้กรรมลงโทษคนอื่น แต่จงหันกลับมาใช้เวลานี้ สร้างกรรมดีใหม่ชำระใจให้สะอาด เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น คือผลของการกระทำที่เราเคยสร้างไว้ ใจเราจะเริ่มวางเบา ไม่โทษใคร ไม่อาฆาตใคร เพราะรู้ว่าทุกนี้เป็นเพียงผลของการเรียนรู้ เพื่อให้เราตื่นจากความหลง เมื่อเราไม่สร้างกรรมชั่วใหม่ซ้ำ ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ส่งต่อความเจ็บ ใจเราก็เริ่มเดินออกจากวัฏฏะแห่งการชดใช้ เหมือนคนที่ค่อยๆเดินออกจากบ้านไฟไหม้ ยิ่งใจนิ่ง ไฟแห่งทุกข์ยิ่งดับ ยิ่งใจเมตตากรรมเก่าก็ยิ่งอ่อนกำลังลง การเดินอยู่ในมรรคแห่งความดีไม่ใช่เพียงการสวดมนต์หรือทำบุญภายนอก แต่คือการรู้เท่าทันใจตัวเองในทุกขณะ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ แล้วปล่อยมันไป ไม่เพิ่มเชื้อด้วยความร้าย นั่นแหละคือมรรค นั่นแหละคือการดับกรรมเก่าอย่างแท้จริง ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หมายถึงใจที่ตั้งมั่นอยู่ในสติ ไม่หวั่นไหวต่อกรรม ไม่ตอบสนองด้วยอวิชชา ใจนั้นย่อมมีแต่ความสงบ และนั่นคือรางวัลอันยิ่งใหญ่กว่าการเห็นใครต้องรับกรรม เพราะเมื่อใจสงบเราจะเห็นชัดว่า กรรมเก่าที่เคยหนัก มันก็แค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามา สอนเราให้เข้าใจชีวิต ให้เข้าใจทุกข์ เพื่อให้เราไม่สร้างมันอีกต่อไป เมื่อเข้าใจดังนี้ ใจจะเบา ชีวิตจะสว่าง และเราจะรู้ว่า การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของกรรม ไม่ใช่เพราะเขาคู่ควรได้รับการอภัย แต่เพราะเราเองคู่ควรกับความสงบ เมื่อเราเข้าใจหลักกรรมอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่าไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง แม้กรรมเก่าจะหนักเพียงใด แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่หากใจเราเริ่มหันกลับมาสู่ทางแห่งความดี เดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดฝึกใจให้อยู่กับสติ มีสัมมาทิฏฐิ มีเมตตา มีศีล และมีปัญญา กรรมเก่าที่เคยร้อยรัดก็จะค่อยๆคคลาย เหมือนโซ่ที่เริ่มผุพังจากการไม่ใช้งาน เพราะเมื่อเราไม่สร้างกรรมใหม่ซ้ำเติม ผลกรรมเก่าก็ย่อมอ่อนกำลังไปเอง จงเชื่อเถิดว่า ไม่มีใครต้องจมอยู่ในทุกข์ตลอดไป ไม่มีใครถูกตัดสินโดยกรรมเก่าตลอดกาล พระพุทธองค์ทรงสอนว่า อากาลิโกธัมโม ธรรมะเป็นสิ่งที่เห็นผลได้ในปัจจุบัน เมื่อใจเรากลับมาดี เมื่อจิตเราเปลี่ยน ชีวิตก็ย่อมเปลี่ยน เพราะเหตุแห่งทุกข์ดับ ผลแห่งทุกข์ก็ย่อมดับ เมื่อเราเริ่มทำดี คิดดี พูดดี ใจดี โลกทั้งใบก็เริ่มสว่าง ไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป แต่เพราะใจเราเปลี่ยนไป ใจที่เคยเต็มด้วยโกรธ กลับกลายเป็นใจที่มีเมตตา ใจที่เคยจมในอดีต กลับกลายเป็นใจที่วางเบาในปัจจุบัน เมื่อเราฝึกวาง ฝึกเห็นความจริง ฝึกเข้าใจตามเหตุปัจจัย ใจเราจะค่อยๆเบา เบาจนรู้ว่า ความสุขไม่ต้องรอใครมาให้ แต่เกิดขึ้นได้จากใจที่ไม่ผูกเวร ไม่ยึดมั่น ไม่โกรธแค้น เมื่อใจดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับ กรรมเก่าจะไม่อาจทำร้ายเราได้อีก เพราะใจเราไม่เปิดประตูให้มันเข้ามา ขอให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่า กรรมไม่อาจลบได้ด้วยการร้องไห้หรือโทษใคร แต่ลบได้ด้วยการทำดี ด้วยใจที่บริสุทธิ์ และด้วยการฝึกตนอย่างต่อเนื่อง หากเรายังไม่หยุดทำดี วันหนึ่งกรรมหนักก็จะเบา ทุกข์ใหญ่ก็จะกลายเป็นครู และเราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่ผ่านมา ล้วนพาเรามาถึงความเข้าใจในธรรมอันลึกซึ้งนี้ ขอเจริญพรและขอขอบคุณทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาฟังคลิปนี้ด้วยใจสงบ ขออนุโมทนาในความเพียรของทุกท่าน ที่ยังไม่ละการแสวงหาธรรม ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับปัจจุบัน มีเมตตาในใจ และใช้กรรมเก่าเป็นทางให้เติบโต ไม่ใช่เป็นโซ่ที่รัด ขอให้ทุกท่านจงรู้ไว้เถิดว่า กรรมเก่าหนักแค่ไหนก็เบาได้ หากใจเราเดินอยู่ในมรรคแห่งความดี ใจที่เห็นธรรมคือใจที่พ้นทุกข์ และนั่นคือที่สุดแห่งความสงบ